หยาดทิพย์จัดงานวันเกิดลูกสาว เมฆรามา สามีกลับมาแล้วร่วมเฟรมในรอบสองปี เผลอแป๊บเดียวน้องเมย่าลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่หยาดทิพย์ราชปาลก็อายุได้สี่ขวบแล้ว และกำลังอยู่ในวัยน่ารักสดใสมากๆเป็นแก้วตาดวงใจของครอบครัวจริงๆกับภาพโมเมนต์ล่าสุดที่หยาดทิพย์เพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมแม่จัดงานวันเกิดให้น้องเมย่าเจ้าหญิงตัวน้อย พร้อมกับแคปชั่นที่คุณแม่เขียนไว้ว่า Happy Birthday ลูกรักครบสี่ขวบและนะเมยที่มวยที่สี่ยีโซล ซึ่งงานนี้ถึงจะเรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่นมากๆแล้วก็ได้เห็นภาพพร้อมหน้าสามคนพ่อแม่ลูกได้เห็นเมฆรามาสามีของหยาดทิพย์ที่กลับมาแล้วในรอบสองปีเรียกว่าดีต่อใจคนในครอบครัวมากๆ